วัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมะนาเช้าๆนี่แหละครับวันนี้มาแต่เช้าครับเพื่อนๆครับเพราะว่า ในส่วนของรายงานมีรถเข้ามาเพิ่มเติมนะ ที่เห็นนะครับจะเป็นพวก Toyota Corolla ก็คือ Toyota Altis 1.8 กับ 1.6 นะครับ ก็เข้ามาพอสมควรนะครับแล้วก็มี Mitsubishi Xpander นะครับ เข้ามา 2 คันเพิ่มเติมมีสีขาวกับสีดำนะเพื่อนนะ ก็เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่าแต่ที่ไฮไลท์ผมอยากให้ดูคันนี้ครับ นี่เลย 4 ประตูครับ Toyota Hilux Revo นะครับ ปี 18 นะเพื่อนนะ คันนี้ผมดูแล้วเมื่อสักครู่นี้ภายใน นะครับหน้าหลังเดิมหมดเลยนะครับฟิล์มอาจจะมีร่อนหน่อยนะตรงกระจกนะครับบำรุงหน้านะครับผม ก็ในส่วนคันนี้ที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่ามีหลายๆท่านอยากได้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 96,000 กิโลเพื่อนๆมาดูนะครับภายนอกก็ เป็นรุ่น E นะเพื่อนนะแต่รุ่น G มันจะเป็นไฟ ไบซีนอนเนาะไบซีนอนเป็นโคมโปรเจคเตอร์อันนี้เป็นโคมไฮโดรเจนนะเพื่อนนะ ไฟตัดหมอกอะไรครบหมดนะครับที่สำคัญคือ รถคันนี้สวยมากๆนะครับอ่ะผมพาเข้าไปดู ในส่วนของ เนี่ยครับ กุญแจ <coughs> คันนี้ได้ครบเลยนะครับก็คือได้2ลูกเลย แล้วก็ในส่วนของ ผมสตาร์ทให้ดูเลย ส่วนของภายในนะครับก็เหมือนรุ่น E ทั่วไปนะครับจะเป็นจอ2ดินธรรมดามี ใส่ตัวแผ่น MP3 ซึ่งสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วแหละนะครับเพื่อนๆก็ไปใส่ตัวจอ Android ได้ 5,000 กว่าบาทนะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้มีเกียร์สปอร์ตให้นะครับ ดูเอกสาร บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากนะเพื่อนนะใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ ปี 18 นะครับเครื่อง 2.4 150 ม้า number one นะครับก็ตามคอนเซปต์ของรถที่นี่นะเพื่อนนะ โอเคในส่วนของเลขไมล์ นี่ครับ 96,610 กิโลนะเพื่อนนะก็ เป็นคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลัง หาอยู่นะกระจกมองข้างพับเนี่ยฮะ เก็บด้วยไฟฟ้านะเพื่อนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะเพื่อน นี่ ภายในยังสวยกริบอยู่เลยนะครับ ยังสวยกริบอยู่เลยนะครับภายในกลิ่นสะอาดนะ อย่าลืมว่ารถทุกคันนะครับถ้าออกจากหนมน้ำมนต์แล้วนะครับผม จะปรับสภาพ สีตามใบเคลมนะครับว่าชิ้นไหนมันมีใบเคลมก็ เคลมให้เพื่อนเลยไม่ต้องไปเสียเวลานะเพื่อนนะแล้วก็ในส่วนของภายในห้องเครื่องภายในตัวรถเบาะต่างๆถอดเบาะ ฟอกสีตากแดดอย่างดีนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ โชคดีนะเพื่อนนะ ตอนนี้คันนี้ยังว่างนะ ใครสนใจก็อย่าลืมครับ อย่าช้า พอช้าปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งลุ้นต่ออีกนะ ใคร มีประสบการณ์กับ เข้ามาพูดคุยกับผมโทรเข้ามาเนี่ย ก็ มีประสบการณ์ค่อนข้างหลายคนแล้วนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ เป็นรถที่น่าใช้ครับ แล้วยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ของ Toyota เนี่ย คือ torque เกียร์เขาดีมากนะครับ เรื่องของสมรรถนะตัว เครื่องยนต์ ไม่ต้องห่วงเลยครับไกลๆเนี่ยนะครับ แรงมากนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาครับ 0830105050 หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนา ไปแล้ว สวัสดีครับ